เหรียญเซตซันจินั่นเองนะครับ เรียกว่าย่น 40% ไม่สิ เพิ่มความเร็วชิงสมบัติ 40% นะ แล้วก็ถ้าเรามาดูในขีดจำกัดนะครับ ตรงนี้แม่งสุดแล้ว ดังนั้นเนี่ยเกมมาแล้วนะครับ ชิงสมบัติเร็วที่สุดในเกมครับ นี่คือเซตเหรียญของตัวละครซันจิ แต่เดี๋ยวมีบอกเพิ่มเนาะ มา อันนี้คือเซตแรกนะครับ ก็คือในส่วนของซันจิใส่สูตรภาควาโนะแล้วก็ซันจิ ตอนที่สู้กับควีนนะครับ อันนี้อีกอันหนึ่ง ส่วนเทรดก่อนเทรดอันนี้ดึงธงได้ย่น skill 1ครับ ส่วนของซันจิสีเขียวนะ อันนี้ที่สลับสีได้นะ ที่ล้มลงแล้วเปลี่ยนตัว <laughs> ก็เนี่ยสร้างความเสียหายเมื่อถ้าได้เปรียบกว่า 5% นะครับ และเหรียญสุดท้ายจะเอาเหรียญไหนก็ได้ที่เป็นของซันจิ จะเป็น เกาะคอเค้กก็ได้ หรือว่าจะเป็นในส่วนของหัวไข่ก็ได้ อันไหนก็ได้ครับ ขอแค่มันมีกุ๊กกับราชวงศ์ ซึ่งเซตเหรียญนี้ข้อดีคือความเร็ว 40 นับไปก่อน ส่วนอันดับต่อมาครับ skill 1ที่ 14 skill 2 20 เฮ้ย skill แม่งไม่เต็มว่ะ แต่อันนี้คือเซตแรกนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปคุยเซตที่ 2 กันครับ โดยอีกอย่างไอเซตตรงนี้นะครับ อันนี้ต้องแจ้งก่อนนะ คุณจะเอาซันจิเหรียญอื่นมาใส่ก็ได้นะ เช่นซันจิเหรียญเนี้ย ก็ได้ จะเป็นความเร็วเพิ่มขึ้นเนี่ยคือขอแค่มาแทนหัวไข่อะครับ เหรียญไหนก็ได้นะ อันเนี้ยก็ได้ ก็คือมันจะย่น skill 1แหละ ตอนแรกมันย่นไม่ได้ใช่ไหม เพราะว่ามันย่นแค่ 14 แต่ตรงเนี้ยถ้าได้ธงน้อยกว่าย่น 1 เลยเท่ากับ 27 เซตนี้ก็ได้นะครับ โอเคนะ โอเคนะ ที่เหลือลองเลือกเอาเอง อันนี้เซตแรกครับ จบ มาเซตที่ 2 ครับ อันนี้คือเซตฮอเค้กไปเลย ซึ่งอันนี้เป็นซันจิ เดี๋ยวเอาใหม่ก่อน ตรงเนี้ย 40 เหมือนเดิม แล้วก็ตรงนี้ฮอเค้กเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ฮอเค้กนะครับ นี่นะ เกาะไม่ใหญ่นะ แล้วก็ในส่วนของเหรียญนี้ครับ แต่ทีเนี้ยเหรียญนี้มันจะมีข้อเสีย เรียกว่ามีข้อดีข้อเสียแล้วกัน เซตเนี้ยเน้น1เน้นย่น1ครับ ถ้าได้ธงน้อยกว่าเหรียญเดิมมันจะย่นถึง 30 เลย จาก 27 เป็น 30 นะครับ แต่ skill 2เนี่ยมันจะได้อยู่ที่ 14 มันจะไม่เท่ากัน ย้ำนะ มันจะไม่เท่ากัน ส่วนที่เหลือเพื่อนๆต้องไปเลือกเอาว่าเฮ้ย อย่างเงี้ยจะเอาย่น1ดีไหม หรือย่น2ดี แค่นั้นเลย เฮ้ย ถ้าเน้นย่น1หรือว่าเอาแบบกลางๆอ่ะ เซตเนี้ยก็ได้นะ เพราะว่ามันได้ทั้ง1และ2 ถ้าถามผมนะ อันเนี้ยกลางกว่า คือแบบกลางๆไปเลย อันเนี้ยจบ ถ้าถามผมนะ ไอ้ส่วนของพุดดิ้งเนี่ย ตรงนี้จะไม่ต้องก็ได้ ใช่ แม้ว่า skill 1มันจะย่นถึง 30% เมื่อธงน้อยกว่า อันนี้จริง แต่ทีเนี้ยมันก็ นี่ตรงนี้ ไอ้ skill 2เนี่ย มันจะได้ตอนมีเพื่อนอยู่ในธง ซึ่งส่วนใหญ่สายวิ่งอ่ะ มันจะไม่ได้อยู่แล้ว ดังนั้นไม่อยากจะนับ อันนี้เรียกว่าไม่อยากนับ แต่จะใส่อันนี้มันก็ไม่ได้ผิดเหมือนกันไง เห็นป่ะ อันนี้ก็อาจจะย่นทั้ง 30% เลยก็ได้ เมื่อมีเพื่อนมาช่วย อาจจะดึงธงอยู่ แล้วคิสรุโดดลงมาช่วย คุณก็ได้ไปเลยทันที ที่เหลือแค่บอกว่าเป็นเส้นแล้วกัน การแนะนำว่าจะเอาเส้นไหนเพื่อนๆก็ไปเลือกเอา เซตนี้หรือเซตนี้ดี ซึ่งถามผมผมเชียร์เซตนี้ เนื่องจากว่ามันได้แน่ๆ เพราะสายวิ่งอะครับ มันได้อยู่แล้ว แค่นั้นเองนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ เฮ้ย ถ้าไม่เอาพุดดิ้งอะได้ไหม ก็คือมีเซตอื่นแทน เอาก็ได้สิ ก็นี่ไง เป็นวิ่ง 100% เลยอ้าว skill 1 skill 2ย่นหมดเลยได้ครับแต่ skill 1อย่างที่บอกครับมันจะไม่ได้ 20% นะเพราะมันไม่ได้มี3เหรียญ โอเคมันต่างกันที่ตรงนี้อ้าวเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราเอาเซตอื่นเลยได้ไหมแบบไม่ต้องเอามัน 40% ก็ได้ มันก็ไม่ผิดนะก็คือคุณสามารถไปในส่วนของเกาะฮอเค้กครับเกาะฮอเค้กแล้วทีเนี้ยผมก็อยากจะบอกว่าคุณไปเอาของเซตกลุ่มหมวกฟางอ่ะ ใครก็ได้ ลูฟี่ก็ได้ ใครก็ได้สักคนหนึ่งอะครับเพื่อเอามาแทนอ่ะเท่านี้ก็ได้แหละ ได้เหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเป็นกลุ่มหมวกฟางคุณก็จะได้ทั้ง1และ2แต่แน่นอนว่าไออดีตราชวงศ์ตรงนี้มันอาจจะได้ไม่เต็มต้องเข้าใจที่ตรงนี้ก่อนนะคำว่าไม่เต็มอ่ะมันได้เท่าไหร่ก็คือจะได้แค่14 14 28ที่เหลือเพื่อนๆก็ลองคิดดูเอ้ยอันไหนคุ้มกว่าคุ้มที่สุดนั่นเองนะครับอันนี้ถือว่าผมบอกเป็นทางเลือกให้แล้วกันเนาะแต่ถามผมผมยังไงก็เซตเนี้ยถ้าถามผมนะเซตเนี้ยน่าจะกลางที่สุดแหละ ที่เหลือก็เอาเซตมาให้ดูแล้วกันส่วนถามว่าเดี๋ยวเล่นให้ดูเกมนึงแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงแบบไหนเนาะโอเคเซตนี้นะครับแต่เหรียญยังไม่ได้ทำเด้อหลักๆคือแค่แบบจะดึงธงให้ดูเฉยๆว่ามันเร็วถึงขนาดไหนนั่นเองนะครับแล้วก็ในสุดท้ายเนี่ย พูดเกี่ยวกับสายวิ่งกันบ้าง เนื่องจากว่าสายวิ่งเนี่ยจริงๆอ่ะแพทปัจจุบันมีใครบ้างเนาะเอาว่าผมให้นะตัดนิกะออกไปนะครับอันนี้คือสายวิ่งวิ่งจริงๆนะครับมีไอโบที่เล่นไม่ได้จินเบย์เอ้ยโอเคเล่นได้แต่ณแพทปัจจุบันเนี่ยแซทเทิร์นเจอน้อยลงตามที่เห็นเลยถ้าเจอแต่คิสรุจินเบย์ก็ไม่ไหวชัดเจนนะแล้วก็ในส่วนของโรเจอร์โอเคตัวนี้รับมือกับคิสรุได้แต่ถามผมเนี่ยมันก็ควรใส่เหรียญแบบ ลดความเสียหายไม่งั้นเนี่ยดึงธงไม่ทันหรอกครับคุณตายก่อนลดความเสียหายดีกว่าเช่นอย่าง3แชงวัยเด็กอาจจะเหมาะกว่า อย่างจินเบย์ก็ใช่เหมือนกันนะแล้วก็ถ้าเป็นวิ่งจริงๆอย่างนิจิโอเคเจอคิสรุเยอะมันก็ไม่ไหวอีกเอ้าสรุปบอกมานี่มีใครไหวบ้างวะไม่มีเลยสายวิ่งที่เป็นวิ่งจริงๆรับมือคิสรุไม่มีครับไม่มีบูโน่ยังไม่ไหวเลย 80% น่ะตัวไหน มันไหวบ้างเรา 80% ไม่ไหวมันก็ไม่มีไหวสักตัวแล้ว โอเคมาเดี๋ยวเล่นให้ดูแล้วกันครับว่ามันจะไปได้ถึงแค่ไหนนะโอเด้งอีกตัวหนึ่งแต่โอเด้งเนี่ยมันก็ทำมาเพื่อ กันในส่วนของตัวซัตเทิลเท่านั้นซึ่งมันก็ไม่ได้กันคิสรุเหมือนกันนะมันเลยไม่ไหวไง เนี่ยมันก็มีปัญหาอีก โอเคดึงต่อเลยดูความเร็วดูความเร็วนั่นสิ เป็นไงอ่ะ เร็วเหลือเกินอ่ะโอเคปะ เมื่อกี้เขาหลบแล้วก็1ดอกครับเราดึงธงไม่ได้นะต้องให้จินเบเล่นนะครับ ปึ๊บตีไม่เข้าอ่ะมันตีไม่เข้าอยู่แล้ว โอเคปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไป เขาได้ก็ปล่อยแล้วเราก็ดึงคืน มันดึงกันแล้วกันได้ ไม่มีปัญหาหรอกก็มาดิ โอเค ลงมาช่วยดีกว่าลงมาช่วยลงมาช่วย วึบมองไม่เห็นว่ะ เฮือโดนแล้วอ่ะ จินเบย์ไม่ไหวแล้วครับเนี่ย เฮ้ยแต่ตีไม่เข้านะได้ไงกูโดนตีเข้าแล้วเมื่อกี้ <laughs> เอ้ยดึงได้ดีต้องได้ดีโอ้โหโดนคิสรุจินเบย์อ๋อติดบูทพอดีไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ ติดบูทไหวอยู่ไหวอยู่เฮ้ยจินเบย์ได้อยู่ได้อยู่ แต่จินเบย์อย่างที่บอกแหละถ้าเราใส่แบบพวกลดความเสียหายมันน่าจะยืนได้นานกว่านี้ไหมเห็นไหมเนี่ยดูเลือดดินะ ดูสิเนี่ยนะ ไม่หลบด้วย โอเคหนึ่งทีมันทำได้เท่านี้ไง กันธงให้หน่อย ใครก็ได้กันธงให้กูหน่อยคนเกิดใหม่อะกันให้หน่อยดิ กันให้หน่อย คิสรุให้นิกะเล่นนะ เอ้าเวน โอ้ก็ไม่ได้สิวะอ้าวรอดึงคืนรอดึงคืน โอเค โอ้ยอะไรกันนักหนาเนี่ย เอาไม่เห็น ไม่เห็นคิสรุแล้วแม่งติดบูทด้วยดิตีเข้าอยู่แล้วเนี่ยเลยอย่างที่บอกไงว่าเซตเหรียญดึงธงไวมันดีแต่ทีเนี้ยแพทเนี้ยมันเล่นได้ไหมถือว่าเพื่อนๆน่าจะเห็นภาพกันนะครับผมจะไม่บอกว่าเหรียญไม่ดีแค่ว่าแพทเนี้ยมันยังไม่มีตัวที่จะไปเข้าคู่กับมันอะและตัวนั้นดียังไงก็คือจะต้องเป็นแบบโรเจอร์ที่สามารถรับมือกับคิซารุได้นั่นแหละถึงจะเรียกว่าดี แต่มันยังไม่ใช่ตอนนี้ไง ตอนนี้มันไม่ใช่ไงประเด็น โดดกันมันเลยนะพวกมึง ตาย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  <laughs> ถ้าติดบูนี่คือไม่รอดแล้วนะ โอ้โห ไม่รอดตาที่เห็นเลยเห็นไหมผมเลยบอกไงว่า ไม่ใช่เหรียญไม่ดีแต่เน้นแบบลดความเสียหายดีกว่าไหมเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ไหว แค่นั้นแหละโอเคนะถือว่าหลักๆมาแนะนำเส้นเหรียญให้กันละกันครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็เดี๋ยวรอลุ้นในอนาคตว่าจะมีเส้นเหรียญไหนที่เราจะได้ใช้หรือไม่ แต่ตอบเลยตอนนี้ยังไม่มีดังนั้นเลยทำอะไรไม่ได้นะแพทปัจจุบันนั่นเองนะครับผมแต่เหรียญเนี่ยเก็บได้เก็บไปก่อนแต่ทำอีกทีตอนที่มีตัวละครเล่นจะดีกว่าซึ่งตอนนี้ตามที่บอกไม่มีแล้วให้ผมสรุปเลยเนี่ย ถ้ามันจะมีเนี่ยเมื่อไหร่ใช่ไหมถ้าจะมีเดี๋ยวผมแค่บอกแบบสโคปแล้วกันว่าเฮ้ยถ้าตัวมาอย่างเงี้ยแม่งได้ ถ้าตัวมางี้คือได้นะแค่ยกตัวอย่างเฉยๆเด้อ โอเคงั้นเดี๋ยวขอไปอันนี้แค่ยกตัวอย่างนะในส่วนของตัวโรบินก็ได้ เนี่ยคุณลองดูครับ เช่นอาจจะแบบพวกเพิ่มพารามิเตอร์ตีแล้วเลือดเด้งก็ได้ และในส่วนของที่มันจะต้องมีอีกอย่างหนึ่งนะ เอาเป็นอุซอปดีกว่า1เลือดเด้งก็ได้ 2 ลดความเสียหายเหมือนอุซอปก็ได้เนี่ยเห็นปะความเสียหายลดลงเมื่อเป็นธาตุที่ได้เปรียบ อย่างคิซารุเนี่ยมันตีแรงธาตุที่ได้เปรียบ 30 แต่ทีเนี้ยมันชนะขาวไม่ได้ เท่ากับว่าไอ้ 15% ที่สีขาวชนะเนี่ย 15 แล้ว บวกอีก 30 45 มันเลยตีไม่เข้าไง แต่ประเด็นต่อมาเนี่ยมันยังมีในส่วนของการเด้งเลือดอีกเนี่ยเห็นไหมแล้วก็ในส่วนของถ้าซัดปิวได้ยกเลิกพารามิเตอร์โจมตี อันนี้ก็ช่วยได้ ดังนั้นหมายความว่าที่มันจะรับมือได้จริงๆอะครับ 1 ต้องมีเพิ่ม def แล้วพอเพิ่ม def อ่ะทีนี้ขอกลับไปที่ตัวโซโล โซโลไม่มีเพิ่ม def มันเลยเล่นไม่ได้ เห็นปะดังนั้นแพทปัจจุบันน่ะที่จะต้องมี 1 เฮ้ยเพิ่ม def ต้องมีนะเว้ย 2 ต้องมีลบพารามิเตอร์โจมตีนะเว้ย เห็นปะ3 มีลดความเสียหาย ลดความเสียหายเท่าไหร่ขอขั้นต่ำสัก 30 ก็พอ ถ้ามีตามนี้ 3 อย่างนะ มันจะเล่นได้ อ้าว อย่างเงี้ยมันเลยไปเข้าคู่ไง เฮ้ยจินเบเนี่ย80 แล้วนะ โดนคิสรุ 30 ก็เหลือ 50 โดนชนะสีอีก 15 เท่ากับ 45 แต่จินเบเนี่ยกันได้ถึง 80 ใช่ไหมเนี่ยไอ้ลดความเสียหายเนี่ย80 เมื่อกี้ลดไป 45 โอเคป่ะ เอาล่ะ พอมันเหลือ 35 โดยเฉลี่ย เหลือ 35 ทำไมจินเบมันรับไม่ไหวนะครับ เพราะไม่มีลบพารามิเตอร์โจมตีไง ชัดเจนยัง พอมันไม่มีมันเลยไม่ได้ใช่เว้ย มันมี def มันมีเด้งเลือด ขนาดนี้ยังไม่ไหวเลย เพื่อนเพื่อนเข้าใจหรือยัง นี่มีทั้งเด้งเลือดทั้ง def แล้วนะ ยังไม่ไหวเพราะมันไม่มีลบไง ดังนั้นเนี่ยเราต้องดูในอนาคตถ้ามีสายวิ่งแบบนี้เมื่อไหร่ บอกเลยว่าตัวนั้นเล่นแนววิ่งจริง ๆ ได้เลย ชัดเจนป่ะ แต่ถามว่าเฮ้ย patch ปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีหรอ จะบอกว่าไม่มีก็ไม่ใช่ ก็คือนิกะนั่นแหละ แต่ว่านิกะเนี่ยมันไม่เรียกแต่สิ เออแต่แหละถูกแล้ว แต่นิกะมันไม่ใช่สายวิ่งที่วิ่งจ๋า มันเป็นสายวิ่งที่กันธงได้ฆ่าคนได้ มันเป็นแนวนั้นครับแบบกลางๆอ่ะ มันเลยไม่ใช่สายวิ่งจริง ๆ คือเราต้องการ trade แบบนิกะนี่แหละ อ้าวนิกะมีเพิ่ม def ตรงไหน ก็แปลงร่างเป็นคนยักษ์ไง เปลี่ยนจากเนี่ยเห็นป่ะ attack มาเป็น def แทน นี่ไงเนี่ยคือ def แล้ว def มีแล้วมันอาจจะไม่ได้นับเปอร์เซ็นต์แต่นับเป็นหน่วย แค่นั้นเอง แต่มันโจมตีล้วนๆไงใช่ไหม แล้วส่วนที่เหลืออ่ะลดความเสียหายมีดิจาก skill ไง แล้วก็เนี่ยจาก skill เนี่ยจาก skill นี่ 30 เห็นไหม แล้วก็ตรงนี้อีก 50 มันมีแล้วไง ชัดเจนนะเนี่ยมันมีครบไง อีกอย่างก็คือเมื่อเป็นพวกแบบกองทัพเรือโดนโจมตีเมื่อไหร่ลบทันทีมันครบไหมล่ะ เห็นป่ะ ครบทุกอย่างที่มันจะมีเนี่ยยกเลิกการโจมตีไหนวะ ไม่เสียการทรงตัวนี่เมื่อถูกโจมตีศัตรูด้วยกองทัพเรือเห็นป่ะยกเลิกมันเข้าคู่ 3 อย่างเลยไง เราต้องการแบบนี้ประมาณนี้ในสายวิ่งตัวหน้า เพื่อที่ว่ามันจะได้ยืนได้ แต่ยังไม่ได้รวมกับว่า นิกะจะยืนได้ไหมก็อยู่ที่สายหมัดตัวหน้าไงและคิดว่าไม่น่าใช่กองทัพเรือด้วย ดังนั้นเนี่ยมันจะไม่มีลบพารามิเตอร์โจมตีละอ้าวอย่างนี้นิกะก็อาจจะรับไม่ไหวใช่ไหมใช่ คำตอบก็คือใช่ครับแต่มันก็ยังรับมือได้อยู่ระดับหนึ่งอยู่ดีเพราะว่าลดความเสียหายมันเยอะมากพอแล้วมันก็มี def ระดับหนึ่งด้วยมันเลยได้ไงและแถมแม่งต่อยกลับได้ด้วยโดยที่ skill แม่งไม่สนลดความเสียหายอีกอะไรเงี้ยมันก็เลยค่อนข้างที่จะเล่นได้ดีนั่นเองนะครับโอเคคลิปนี้หวังว่าน่าจะตอบประเด็นแบบครบๆแล้วกันเนาะว่าสำหรับเหรียญซันจิที่มันมานะตอนนี้เป็นยังไงบ้างน่าเล่นไหม ใส่ใครได้บ้างแพทปัจจุบันไม่มี แต่ทำเก็บไว้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะค่อยไปทำอีกทีนึงก็ได้เนาะส่วนออฟเหรียญครับถ้าใครจะใส่เนื่องจากว่าเป็นสายวิ่งที่วิ่งจริงๆ เลือด def 4อย่างละ4ไปเลยและโจมตี1หรือเอาเป็นเลือดแบบเป็นหน่วยก็ได้แต่ทีนี้ผมยังไม่อยากให้รีบใส่เนื่องจากว่าเราไม่รู้ในอนาคตอันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างเฉยๆนะ นึกภาพดีๆนึกภาพตามผมนะ ไอสายหมัดที่เหมือนชอปเปอร์และจาบายังไม่อยู่ในวิ่งนะครับ อย่าให้มันอยู่ในวิ่งแล้วกันนะถ้าแบบเทรดเนี้ยอยู่ในวิ่งเมื่อไหร่มึงบรรลัยเลยเพราะว่าแม่งจะถึกชิบหายเลยอะถึกไม่ว่าและไม่แน่อาจจะตีแรงด้วยที่เหลืออาถามว่าไม่มีเลยก็ไม่ใช่แต่มันยังไม่สุดมีแล้วแต่ยังไม่สุดก็คือโอเด้งครับโอเด้งตรงไหนใช่ไหมเมื่อไอเนี่ยไฮไลท์แล้วนะเมื่อใช้ skill ที่1อะ แล้วมันจะปรับสลับอะครับ ไหนวะ เนี่ยระหว่างที่ตัวเองเพิ่มพลังโจมตีก็คือใช้ skill ที่1เมื่อไหร่นั่นแหละเห็นปะจะได้รับความเสียหายจากศัตรูตามค่าพลังโจมตีแต่ไอตามอะไรนะแทนพลังป้องกันอ่ะดังนั้นหมายความว่าเฮ้ยถ้าอย่างเงี้ยใครเล่นอย่างตัวละครโอเด้งเนี่ยก็เพิ่มแค่ def สิ ใช่ ใช่เลยหรือว่าผมเข้าใจอะไรผิดวะรับความเสียหายจากศัตรูตามพลังโจมตีแทนพลังป้องกันของตัวเองอันนี้คือต้องใส่โจมตีล้วนสิอันนี้คือใส่โจมตีล้วนก็ยังไม่ใช่ครับจะต้องเป็นแบบชอปเปอร์ก็คือเป็น def ล้วนๆเลย อันเนี้ยถึงจะแรง งงปะแต่จินเบมันดีตรงที่ว่ามันโจมตีแล้วมันไม่สนพลังป้องกันไงดังนั้นไอตอนที่มัน skill 1อะแม่งเลยแรงมาก นั่นเองนะครับผมเห็นป่ะเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นข้อดีของมันดังนั้นที่เหลือแค่รอให้มีเหมือนตัวละครชอปเปอร์แล้วกันถ้ามีเหมือนชอปเปอร์หรือจาบาเมื่อไหร่แบบเพิ่ม def อะล้วนๆอะตีแรงตาม def อะครับเมื่อนั้นแหละ จบเลยจะเป็นสายวิ่งที่น่าเล่นมากส่วนที่เหลือค่อยไปลุ้นแล้วกันนะว่าจะเป็นวิ่งแบบไหนเนาะวิ่งจ๋าไหมหรือวิ่งแบบนี้กะก็ค่อยว่ากันเนาะ